สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้กลับมาพบกันในเกม Lineplay อีกแล้วเนาะหลังจากคลิปที่แล้วใช่ไหมที่เราจัดอันดับเครื่องแต่งกายที่ชอบต่อไปจะเป็นการจัดอันดับเฟอร์นิเจอร์ที่ชอบแล้วก็อยู่ในความทรงจำของเราเนาะแบบมองชิ้นนี้แล้วแบบเฮ้ยเป็นเหตุการณ์นี้นี้นี้นี่นะก็คือคนอื่นอาจจะมองว่าเวอร์แต่ว่านี่เป็นคนจำเหตุการณ์แบบ ด้วยการด้วยสิ่งของอะเข้าใจไหมโอเคเราไปดูกันเลยดีกว่าเนาะ มีอีเวนต์ใหม่อีกแล้ว โอเคค่ะ ไปดูกันเลย เดี๋ยว ขอเข้าก่อน กินข้าวแป๊บนะคะพอดีหิว เราเป็นคนที่ให้ความสำคัญกับการกินมากๆเลยนะคะทุกคนหรือว่าทุกคนก็เป็นเหมือนกัน โอเคค่ะ แล้วก็น้องชิบะตัวนี้เนาะก็เพิ่งลูบหัวไปได้แค่สิบห้าครั้งเองเนาะถ้าปัจจุบันก็ประมาณสิบเจ็ดครั้งแล้วแหละ โอเคค่ะทุกคนเรามาดูกันเลยเนาะ ชิ้นแรกนะคะที่ ที่เราแบบ ชอบมากที่สุดเลยนะคะ ก็คือชิ้นที่วางอยู่ในห้องเลยก็คือชิ้นนี้นี่เอง คือแบบ ชิ้นเนี้ยอาจจะไม่ได้เป็นความทรงจำอะไรมาก แต่ว่านางน่ารักไง ก็คือแบบมันเหมือนเป็นเมฆอะดูนุ่มๆแล้วมีแบบ หมอนดาวกับหมอนเกี้ยวอะเอ๊ะหรือพระจันทร์เออแต่ว่าเราอะมองเป็นหมอนเกี้ยวไง ก็อย่างที่บอกอะค่ะ ให้ความสำคัญกับการกินเป็นอันดับหนึ่งนะคะ ก็คือนางน่ารักก็เลยแบบ เป็นถูกแบบเป็นเฟอร์นิเจอร์ที่น่าจะต้องวางทุกครั้งเวลาแต่งห้องใหม่เลยแหละ แล้วก็ชิ้นต่อไปนะคะ ก็จะเป็น เก้าอี้ อืม อันเนี้ยคือน่ารักมากๆเลย อันเนี้ยมันเป็นส่วนตัวเป็นคนที่ชอบซาริโออยู่แล้วไง แล้วก็ชอบลายเฟนไง แล้วพอนางมาอยู่ด้วยกันไง ก็เลยยิ่งชอบเข้าไปใหญ่ค่ะ ก็เลยแบบเออ อันเนี้ยน่ารัก แต่ไม่เคยเอามาวางเลยนะ ก็คือเก็บไว้เฉยๆอะ แบบ ชอบ แต่ว่าขอแค่มองเล่นก็พออะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ชิ้นต่อไปก็เป็นเตียงนะคะ เตียงที่ชอบมากที่สุดแต่ไม่เคยวางเลยนะทุกคน ก็คืออันนี้เลย อันเนี้ยจำไม่ได้จริงๆว่าได้มาจากไหน แต่แค่รู้ว่ามันมาอยู่กับเราอะนานมากแล้วนะ ก็คือแต่ไม่เคยวางเลย เพราะว่ามันด้วยความที่ขนาดมันใหญ่แล้วก็ มันแบบ ไม่ค่อยเข้ากับห้อง เวลาแต่งห้องทีไรก็ไม่เคยเข้าสักที ก็เลยแบบ ไม่ไม่ค่อยวางอะ แต่ชอบ เพราะน้องดูนุ่มนิ่มอะ แล้วก็ชิ้นต่อไปนะคะ เป็นอ่างน้ำ ซึ่งชิ้นเนี้ยแหละเป็นแบบ อยู่ในความทรงจำของเราจริงๆ ซึ่งแต่ก่อนใช่ไหม Lineplay อ่ะ มันจะมีเกมให้เล่นใน Lineplay ทีนึง ซึ่งเป็นเกมแบบ สลับบล็อกธรรมดาทั่วไปเลยแล้ว คือชิ้นเนี้ยกว่าจะได้มาทุกคนเป็นเดือนหลายๆเดือนเลยแหละ เพราะว่าแบบกว่าจะได้ก็ต้องแบบทำตาม quest แล้วก็ต้องเล่นครบด่านอ่ะ เออคือมันยากมากทุกคนแบบเป็นเกมสลับบล็อกที่ยากกว่าเกมที่เป็นเกมสลับบล็อกแยกออกมาอีกอะ คือแบบกว่าจะได้คือน้ำตาไหลเป็นสายเลือดเลยจ้า ก็คืออาจจะเวอร์นะ แต่เนี่ยพอคิดพอว่าเห็นอันเนี้ยแล้วก็คิดถึงเกมนั้นขึ้นมาเลย ซึ่งตอนนี้ไม่น่าจะมีแล้วแหละ ต่อไปนะคะเป็นชิ้นสุดท้ายที่แบบเห็นแล้วก็แบบเป็นความทรงจำที่ที่เห็นแล้วก็ปลื้มปิ่มที่เราได้มันมานะคะ ซึ่งมันก็คืออันนี้ค่ะ เป็น Beauty and the Beast เนาะ ซึ่งอันนี้ เป็นเหมือนตอนนั้นน่ะมันจะมีอีเวนต์เกี่ยวกับเจ้าหญิงเรื่องเป็นหนังหรืออะไรที่ Beauty and the Beast มานั่นแหละแล้วมันจะมี square แบบ square เลยเป็นจริงจังอะเป็นเกี่ยวกับอันนี้เลยค่ะ แล้วก็ถึงเวลาใช่ไหมก็จะเปิด square ลับ ให้ทุกคนเข้าไปทำกิจกรรมใช้เงินจับจ่ายใช้สอย แล้วก็จะได้สแตมป์มาสะสม แล้วก็จะได้เป็นของสะสมต่างๆ มีทั้งเก้าอี้ทั้งโต๊ะ มีช่วงเครื่องแต่งกายออร่าอะไรคือน่ารักมาก แล้วเหมือนอันเนี้ยทุกคนน่าจะได้นะ คนที่แบบร่วมกิจกรรมอ่ะ อืม ซึ่งสวยมาก เป็นเครื่องแต่งกาย super rare ชิ้นแรกๆเลยแหละที่ได้มาอย่างเงี้ยค่ะ อืม อันนี้คือแบบตรึงใจมาก แล้วส่วนตัวเป็นคนที่ชอบเจ้าหญิงดิสนีย์อยู่แล้วด้วยไง ก็คือแบบ โอ้โห นี่คือแบบ complete ที่สุดอะถ้าได้ชิ้นเนี้ย โอเคค่ะทุกคน ใครที่มีของที่แบบ เป็นความทรงจำของตัวเองก็เอามาอวดกันที่คอมเมนต์ได้นะ เผื่อว่ามีเหมือนกันก็จะได้เอามาแบบแบบเอ้ยมีเหมือนกันเลยเอามาโชว์กันอะไรอย่างเงี้ยเนาะแล้วก็ใครที่มีของเหมือนกันเราก็เอามาบอกได้นะคะ แบบเอ้ยมีเหมือนกันเราก็มีแกก็มีอะไรอย่างเงี้ยเออก็ทุก อยากจะถามว่าทุกคนเล่นกันตั้งแต่ปีอะไรอะ่ะ ก็คือคอมเมนต์มาบอกข้างล่างได้นะ เราแบบเล่นมาตั้งแต่ปี สองพันสิบสี่ แล้วก็คือนานมากกี่ปีอะโอ้โห นับไม่นับไม่ได้นับไม่ถูกเลยฝากทุกคนนับก็แล้วกันนะ ก็คอมเมนต์ลงมาบอกข้างล่างได้นะคะ แล้วก็ ทุกคนทุกคนสามารถพิมพ์ชื่ออะไรมาแชร์กันใครอยาก add เป็นเพื่อนหรือว่าอะไรก็มาแชร์แชร์กันเนาะก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็ มาคุยกันถามติชมอะไรได้นะคะ ถ้าตอบว่างตอบก็จะมาตอบให้เนาะวันนี้ก็ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย